น่าจะมาแล้วเนาะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือ O Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับ มา ตอนแรกผมกะว่าจะเล่นอันนี้ครับผม นี่ ตอนแรกกะจะเล่นอันนี้ แต่พอผมไปดูแล้ว รู้สึกว่า <laughs> จะยังไม่จะยังไม่ครบอะเหมือนกับมีอยู่แค่ chapter ที่ 2 เอง ผมเลยแบบไว้ค่อยละกัน มาเล่นอันนี้ก่อน เฮ้ย ทำไมไลฟ์ผมไม่ขึ้น เอาขึ้นแล้วเนาะ เออ ปา choose difficulty กันครับผม ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด ผมน่าจะอยู่แถวๆเนี่ยเขามีแนะนำไว้ difficulty level who pass encounter part 2 in the main story อ่ะ อ่าฮะ middle part 2 ก็คือตอนนี้ผมน่าจะอยู่ veteran ครับผม แต่ว่าเดี๋ยวนะ ขอผมเช็คอีกทีหนึ่ง ระดับมันจะมีระดับเลเวลให้อยู่อะ แต่ผมคิดว่าผมน่าอยู่ veteran นะ นี่ไง veteran level 70 expert 80 เอา expert ดีไหม เล่นยากๆหน่อย เออ อ่ะ ลอง expert ไปเลยแล้วกัน start quest แต่ว่านี่คือจะเปลี่ยนหรือเปลี่ยนความยากได้เสมอเนาะ ถ้าเกิดเขาที่ผมอ่านมาไม่ผิดนะ นี่คือ หวังว่าคงไม่นานนะ ผมไม่ค่อยมีเวลาด้วย The beginning since loss of the memory now nothing but the ต้องแตะปะ ไม่นี่วะ โอ้แมว เฮ้ย อ้าว นี่มันเราไม่ใช่เหรอ นี่มันเอลโดไม่ใช่เหรอ หัวอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนะครับ คือ ถ้าเกิดผม เมื่อกี้ผมอ่านไปแล้วผมก็ลืม สารภาพเลยว่าลืมเฮ้ย เฮ้ย จับได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ โอ้โห หนี โอ้โห เซ็งเลย อ๋อ คือเมื่อกี้ประมาณว่าเหมือนกับหลงทางในกาลเวลาครับผมจนวันหนึ่งนาฬิกาก็เริ่มหมุนอีกครั้งเนี่ยแล้วการเดินทางครั้งใหม่ก็เริ่มขึ้นอ่ะ ถ้าเกิดผมจำมาไม่ผิดนะ เฮ้ย เดี๋ยวเอลโด ใช่ไหม นี่มันคือเอลโดใช่ไหมหืม ที่นี่มันที่ไหน หืม เฮ้ย ไง นายหลงทางเหรอ แต่นี่มันเอลโดไม่ใช่เหรอ เอลโดสองคน ไคลอส อ้าว เดี๋ยว Is that your name ไคลอส ถั่วต้ม คือ ฮะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ อ๋อ is something over there เฮ้ย มีอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า อ้าว เฮ้ย วิ่งไปเลย อย่า เดี๋ยวเดี๋ยวทะลุไปไม่ได้เนาะโอเค โอ้โห ว่ายน้ำปลอมแปมก็ไม่ได้โถ เซ็ง เฮ้ย เฮ้ย สีเขียว เอ๊ะ เอ๊ะ นายเป็นใคร นายเป็นใครไงครับ เฮ้ย เหมียวตัวใหม่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ใช่ เหมียวตัวใหม่ว่ะ ป่าเหรอ It was a voice that led me here คือมีเสียงนำทางเข้ามาครับผม นี่จะเหมือนกับไอ้ Tale of Brave Four หรือเปล่า โอ้ the boy wait เอ้ย was you เฮ้ย เดี๋ยวนะ เด็กผู้ชายคนนั้น นายหรือเปล่า หืม Hi Mr. M Aiden อ้าว ฮะ เดี๋ยว หมายความว่าไง ไม่ใช่ว่าเอเดนมาหลงทางเข้าไปในไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ ไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ก่อนนี่นา อะไรเนี่ย เออเอาลุยกันต่อแล้วกันเนาะ Hi Mister ฉันคือเอเดนI just found ฉันเพิ่งเจอแมวตัวนี้ไม่นานมานี้เอง อ่าฮะ แล้วก็คุยกันเนาะ แมว หืม Was that your soul that was searching out to me อ่าฮะ โอ้ คือวิญญาณของไคลอส คือวิญญาณของเอลโดเนี่ย นำทางไอ้เจ้านี่มาครับผม หรือว่าเขาเป็นคนเรียกกัน ไม่รู้เว้ย It would seem it have been led into a dream but who is the dreamer อ่าฮะ เหมียวน้อยบอกว่า เอ้ย ไม่ใช่เจ้าเหมียวตัวใหญ่นี่บอกว่า เหมือนว่าถูกนำเข้าสู่ในความฝันของใครสักคนหนึ่งครับ แต่ว่ามันเป็นความฝันของใครก็ไม่รู้ เหมือนถูกนำเข้ามาในความฝันอะแต่ไม่รู้เป็นความฝันของใคร And fate await me here แล้วก็โชคชะตารอฉันอยู่ที่นี่ ฮะโอ้ย ผมได้ยินเสียงตัวเอง อืมหืม หืม Wait เอ้ย well I wouldn't I it would appear I am quite lost ดูเหมือนว่าฉันจะหลงทางนะ I told him not to step into อะไรเนี่ย sap เหรอ strange looking rip and he <laughs> ก็คือฉันบอกเขาแล้วว่าอย่าเข้าไปในรูหนอนนั่น <laughs> เขาเชื่อเขาฟังไม่ล่ะนั่นน่ะ เอ้ยไม่เลย เซน He left me all alone like I'm nothing mysterious อะไรเนี่ย Where have you gone อ่าฮะก็คือ ไอ้นี่ไอเซนเนี่ย คือเป็นผู้ชายเนาะ เออ น่าจะเป็นพระเอกของเรื่องนี้มั้ง เออ ของcomplex อะไรเนี่ย complex dreams ก็คือบอก เธอบอกว่าถูกไอ้หมอนี่ทิ้งไว้ครับ ทิ้งไว้ที่นี่ แล้วก็งงว่าไอ้เซนเนี่ยไปอยู่ที่ไหน เออ I may have a reputation to being a caregiver type but even I have my limit ก็คือ ประมาณว่าเขาเป็นพี่เหมือนเป็นพี่เลี้ยงเด็กอะแต่ยังไงก็ต้องมี limit กันมั่งใช่ไหมเออ เฮ้ยอาเทนา ใช่ไหม เออ น่าจะใช่ เออ เด็กผู้หญิงเหรออืมwhat is อะไรเนี่ย seed matter อ่ะ all alone in a place like this อ่าฮะ Where did you come from อ่าฮะก็คืออะเด็กผู้หญิงเหรอ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมาอยู่คนเดียวที่นี่ล่ะฮะ เธอมาจากที่ไหนล่ะฮะ My friend is gone เพื่อนของฉันหายไป Beast and human can never live as one he said they can never be friend never never ever อ่าฮะก็คือเผ่าอสูรกับมนุษย์ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ ไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้ นั่นคือสิ่งที่เขาพูดครับผม ไม่มีทางและไม่มีวันเด็ดขาด หืม เอ่มอะไรวะเนี่ย Beast why cannot be friend อ่าฮะ นี่น่าจะหมายความว่า เอ๊ะทำไมล่ะ ทำไมเผ่าอสูรถึงไม่สามารถเป็นเพื่อนกับมนุษย์ได้ล่ะหืม Well, I don't know about your situation but who are your friend เออ ฉันก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรเกี่ยวกับเธอ แต่เพื่อนของเธออยู่ที่ไหนกันล่ะฮะ And โอ้โห อ่านยากมากเลย Day มั้งเนี่ย They are your friends send you must protect Sim อะไรวะเนี่ย protect Sim no matter the cost อืม ผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันยังไงเนี่ย แต่ว่านี่น่าจะหมายความว่า ถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันก็ต้องปกป้องซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมั้ง อืม What another people said pays อ่าฮะ อะไรวะเนี่ย what another อ๋อก็คือน่าจะหมายความว่าเออคนอื่นพูดไม่สำคัญหรอก เออ ขอแค่เรารู้ก็พอประมาณนั้นมั้ง อืม เออ นี่ก็ถามว่าเธอชื่ออะไรเหรอเด็กน้อย อาเทนา น่ารักโคตรๆเลย อืม อืมโอ้โห เอนเชมี่ little ก็คือน่าจะเป็นชื่อที่น่ารักนะ อาเทนาน้อยอ่าฮะ I don't know why but I feel we are very ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยใกล้ชิดกันจังเลยนะรู้สึกเหมือนว่าเจอเหมือนเคยเจอกันมาก่อนนานแล้ว อืม This is something what about you อ่าฮะมันมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเธอครับผม อะไรวะเนี่ย เออไม่รู้ประโยคแรกว่าอะไรนะ แต่ว่า ประโยคสองบอกว่าเออดินดีที่ได้รู้จักกันนะI wonder if we were called this for เออฉันอยากรู้จริงๆเลยว่าฉันถูกเรียกมาในโลกแห่งนี้เพราะเหตุผลบางประการหรือเปล่า คิดว่ายังไงล่ะ อ้าวแล้วเฮ้ยอาเทนาหายไป เฮ้ย อาเทนา เออ อ้าว อืม ตลกแล้ว อืม โอ้ เซอร์เซอร์เก้เหรอ I'm talking to you เอออ้าว ผมเข้าใจผิดแล้ว ไอ้ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ชื่อเซน แต่น่าจะชื่อเซอร์เก้ครับผม เออไอ้พระเอกของเรื่อง Complex Dream อะ อืม โอเค เฮ้ยเซอร์เก้ฉันคุยกับนายอยู่นะโอ้หน้าแดงใช่ อืม หน้าแดงนี่เพราะเขินหรือโมโหเนี่ย If you aren't here then just said you are เอ่มถ้าเกิดนายไม่ได้อยู่ที่นี่ก็บอกซิว่านายไม่ได้อยู่ที่นี่ ขอบใจมาก ถ้าเกิดเขาไม่อยู่แล้วเขาจะบอกได้ยังไงครับผม His fault am in the bloody fog in the first place where did คือเธอหลงทางมาที่นี่เพราะว่าไอ้เซอร์เก้ครับผม ความผิดของเซอร์เก้เลย เขาไปไหนแล้วเนี่ยฮะ หึ นั่นใคร เออ นั่นใครกันครับ เออดูไม่ออกกับใครวะ อืมอาราเล่ไม่ใช่แล้ว <laughs> ลูค่า เออ what in the seven bloody hell โอ้โห ก็คือ เฮ้ย ลูค่า เธอมาอยู่ที่นี่ได้ไง อืม เดี๋ยวนะโทษนะ โอ้ sit is me kid อ๋ออ๋อน้องคนนี้ชื่อคิดครับผมอ๋อหน้าแดงอยู่แล้วเนาะเออ you remember me right อ่าฮะก็คือนี่ฉันเอง น่าจะเป็นพี่สาวหรือน้องสาวหรือไม่รู้นี่คือคิดนะจำได้เปล่า อืมแอสแอสเทรีย แอสเทรีย ชื่อสวยนะเนี่ย หน้าตาก็อ๋อก็สวยอยู่ คิด sis how will you get here อ่ะฮะ เฮ้ยทำไมแล้วเธอมาอยู่ที่นี่ได้เอ้ยพี่มาอยู่ที่นี่ได้ผมเดาเป็นพี่ไปก่อนนะเออพี่มาอยู่ที่นี่ได้ไงแล้วนี่มันอะไรอะ อ้าว ตลกแล้วตลกแล้วงงไหมเนี่ย เฮ้ย นี่มัน back down now you are your king's dying เออ die เออคือยอมแพ้ซะกษัตริย์ของนายกำลังจะตายแล้ว กิลนาสหยุดได้แล้ว น่ารักสวย I'm the Beast King Athena this must be done for the sake of our people นี่มันสิ่งฉันเป็น กษัตริย์แห่งฉันคือ Beast King นะอาเทนานี่คือสิ่งที่ควรทำ เพื่อไอ้นี่เพื่อผู้คนของเรา ฉันถอยไม่ได้อีกต่อไปแล้ว And unfortunately for you too our future are on ก็คือน่ะ ประมาณว่าต้องขอโทษด้วยนะแต่ว่าจุดจบของพวกนายคือความตาย แก ตายซะเอลโด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อ้าว จบอย่างนี้เลยเหรอ่ะ โอเค level 80 recommend โอเค จบอย่างนี้ โอเคครับทุกคน ผมขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าวันนี้ผมก็ไม่มีเวลามากนัก <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าจะมีเวลามากกว่านี้ครับผมแต่ว่าไม่มีแล้วครับ <laughs> ต้องขอโทษจริงๆเนาะแล้วไว้ค่อยเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ